สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับครูหวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย หลายคนอาจจะเคยเจอลักษณะกราฟแบบนี้ ก็คือกราฟที่มักจะวิ่งคล่อมแนวนะ แนวรับหรือแนวต้านก็ตามนะ วิ่งเป็น sideway พักตัวคล่อมแนว ยังไม่รู้ว่าจะเบรกทางไหนนะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยวิ่งสมมติตรงนี้นะ วิ่งพาดไปมาไปมาแบบนี้ แล้วสุดท้ายเอ้ามันจะเลือกทางไปทางไหนไม่รู้นะคะ คลิปนี้ครูหวานมีคำตอบนะ คุณอาจจะมองว่าพฤติกรรมกราฟแบบนี้เนี่ยเทรดยากก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับคนที่มองเป็นคุณจะเห็นโอกาสนะ ครูหวานจะพาไปดูคลิปวิดีโอที่เป็นตัวอย่างการเข้าเทรดกันก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างการเข้าออเดอร์นะคะ ตรงนี้ก็เปิดออเดอร์ buy ไปแล้ว บริเวณที่เป็นโซนนะ ใช้คำว่าโซนสีฟ้าๆตรงนี้นะคะครูหวาน mark ไว้เป็นโซนใหญ่ๆ จะเป็นโซนแนวต้านนะ ตรงนี้แนวมีหลายแนว แล้วก็ตีชิดเนื้อ แล้วก็ชิดไส้ครอบโซนไปเลยนะ อันนี้จะมองเป็นภาพรวมเป็นโซนนะคะ แล้วก็ราคาย้อนกลับลงมาด้านล่างเนี่ยมีการทิ้งไส้นะ ตรงนี้ครูหวานก็เลยเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปนะ มองว่าแนวต้านเก่านะ ปัจจุบันกลายเป็นแนวรับใหม่นั่นเองนะคะ ออเดอร์นี้ก็น่าจะ win ใสๆนะคะตรงนี้เรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาจังหวะเข้าอีกออเดอร์หนึ่งนะคะ รอราคาย่อกลับลงมานะ ย่อมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ถ้าได้โซนกรอบสีน้ำเงินเนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยนะคะ ลงมาไหมอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ไม่ลงมาแต่เข้าออเดอร์ไปเรียบร้อยนะคะ โอ้มีแรงขายทุบลงแต่แท่งเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งแรงซื้อที่มีความแข็งแรงนะคะ สังเกตว่าราคาลงมามีการทิ้งไส้นะ แสดงว่ามีแรงซื้ออยู่นั่นเองนะ ออเดอร์นี้ก็ win มาได้นะคะ ครูหวานก็เปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เข้าไปอีกออเดอร์หนึ่ง แล้วก็มีการบวกเวลาประมาณ สอง นาทีนะ ตรงนี้ภาพรวมเนี่ยคุณดูนะ ภาพรวมยังเป็น uptrend นะ เป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ดูซ้ายมือเป็นโซนแนวต้าน โซนนี้นะ โซนแนวต้าน แล้วก็ราคาเนี่ยมันเคยมีการเบรกขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็จังหวะนี้ย่อกลับลงมา ครูหวานมองว่าเป็นการพักตัวเก็บแรงเพื่อที่จะเบรกแนวนี้นั่นเองนะอ่าตรงนี้ก็ win มาได้นะคะ สังเกตว่าก่อนหน้าเนี่ยราคามีการยก high ยก low นะ แล้วก็ ดูภาพรวมเทรนใหญ่เนี่ยเขายังเป็นขาขึ้นนะคะ ดังนั้นแรงซื้อเนี่ยมักจะมีมากกว่าอยู่แล้วนะคะ นะตรงนี้ก็มีแรงซื้อพยายามที่จะดันขึ้นไปนะคะโอ้แต่มีแรงขายนะ มาจากไหนก็คือโซนไส้ใกล้ๆนั่นแหละนะคะ มันมีแรงขายซ่อนอยู่นะ อืม ตรงนี้ก็ทุบแรงนะคะ แต่ว่าโอ้แรงซื้อก็ดันแรงนะ โอ้โห แล้วก็ ปิดด้านบนเลยนะคะ มาดูออเดอร์นี้กันบ้างนะคะ อันนี้หวานก็เปิดออเดอร์ buy นะ สังเกตภาพรวมก่อนหน้าเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีการเบรกโซนที่เป็นแนวต้านนะ เบรกแต่ว่ามันยังปิดคร่อมแนวนะ ราคามันยังพักตัวไปมาไปมาอยู่แบบนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเบรกทางไหน อันนี้เราหาจังหวะ buy ในโซนที่เป็นแนวต้านเก่าได้เหมือนกัน ออเดอร์นี้ก็ win มาได้ค่ะ มาดูจังหวะการ sell บ้างนะคะ เข้าไปแล้วหนึ่งออเดอร์นะ แล้วก็บวกเวลา อ่ารอราคาดี โอ้โห แล้วก็สอยไปอีกหนึ่งนะคะ นี่สองไม้เลยนะทุกคน ยังไงต้องมาลุ้นนะ อืม แล้วก็นี่มีแรงขายทุบลงไปนะ ดูว่าแรงซื้อโซนแนวรับเนี่ยเขาจะดันได้ไหมนะ แนวสีฟ้าที่ครูหวาน mark ไว้เนี่ย คือโซนที่เป็นโซนแนวรับนะ มีแรงซื้ออยู่ในอดีต แต่ราคามันเคยเบรกไปแล้วนะคะ แล้วย้อนกลับขึ้นมาเนี่ย ครูหวานมองว่าชุดนี้เป็นชุดการพักตัวเพื่อที่จะลงต่อนะ ไม่ใช่จังหวะ false break อืม อ่านี่ออเดอร์แรกก็ win มาได้นะคะ ยังมีอีกออเดอร์หนึ่งนะ โอ้ โอ้ ขึ้นไปแรงเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้ แล้วก็มีแรงขายทุบลงมา แสดงว่าโซนที่เรา sell เนี่ย มันมีแรงขายอยู่นะทุกคน โอ้โห กดลงไป แต่ก็มีแรงซื้อจากแนวรับพยายามที่จะดันไว้นะคะ ต้องมาดูว่าเขาจะรับแรงขายได้ไหมนะ นี่พยายามจะดันขึ้นไปนะคะ แต่ว่า โอ้แรงขายก็กดกดแรงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ อืม ยังไง ปิด โอเค อันนี้ก็ win มาได้สวยๆเลยนะคะ แล้วแท่งถัดไปก็มีแรงขายเข้านั่นเองนะ มาดูตัวอย่างการ sell อีกหนึ่งออเดอร์นะคะ จังหวะนี้ โอ้โห มีการพักตัวนะ พักตัวแล้วก็ มี gap นะคะ สังเกตมันจะมีช่องว่างอยู่นะ แล้วก็เบรกลงไปเลย อันนี้หวานก็ sell ตามไปเลยนะคะ ก่อนหน้าเนี่ย เหมือนจะมีแรงซื้ออยู่โซนที่เป็นแนวรับนะ โซนสีน้ำเงินเนี่ยมันคือโซนแนวรับนะคะ ตอนนี้ราคามันมี gap กระโดดแล้วก็ มาเปิดข้างล่างนะครูหวานก็เลย sell ตามนะคะ ตรงนี้ก็โอ้มีแรงขายเข้าแบบรุนแรงเลย อันนี้ก็ปิด win แบบสวยงาม เดี๋ยวไปดูวิเคราะห์แบบละเอียดกันเลยค่ะ มาดูเหตุผลว่าทำไมครูหวานถึงเปิดออเดอร์ buy โซนนี้นะคะ โซนสีน้ำเงินทั้งหมดเนี่ยคือโซนแนวต้านนะ สังเกตครูหวาน mark ทั้งเนื้อเทียนแล้วก็ครอบทั้งปลายไส้เทียนเลยนะคะ อันนี้คือโซนแนวต้านทั้งหมดนะ แนวต้าน แล้วก็ราคาเนี่ยมันมีการ sideway อยู่บริเวณที่เป็นแนวต้านตรงนี้ก็คือกรอบตรงนี้นะคะ วิธีการดูก็คือ เราสังเกตนะคะว่าแท่งเทียนเนี่ยเมื่อเขาลงมาถึงโซนนี้สังเกตมีการทิ้งไส้นะคะแล้วก็มีแรงซื้อดัน ตรงนี้ทิ้งไส้แรงซื้อดันขึ้นไปแรงๆแบบนี้ ตรงนี้ทิ้งไส้แน่นอนนะคะ พฤติกรรมกราฟเนี่ยเขามักจะทำซ้ำๆอันนี้ครูหวานก็เลยเปิดออเดอร์ buy ตรงนี้ไปหนึ่งนะ สังเกตภาพตรงนี้ครูหวาน buy ไปหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มา buy ด้านบนอีกหนึ่งนะ จังหวะด้านบนเนี่ยถ้าจะให้ดีก็คือ รอราคาย่อกลับลงมาโซนสีน้ำเงินตรงนี้เรามีโอกาสได้ราคาปลายไส้เพราะว่ามันคือโซนที่เป็นแนวต้านเดิมนะคะ แนวต้านเก่าปัจจุบันเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่นั่นเองนะ เราสามารถหาจังหวะเล่นกรอบแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมามาดูภาพนี้นะคะ ภาพรวมเทรนหลักเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ สังเกตเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ที่ขวานตีมายังเป็นขาขึ้นอยู่ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนแนวต้านเก่าถูกไหมคะ อันนี้คือต้านนะ ต้านราคานี่ดันลงมาแล้วก็ ดีดกลับขึ้นไปตรงนี้มีการทำอะไรนะคะ ยก low ใช่ไหมทำ high สูงขึ้นกว่า high ก่อนหน้า low สูงขึ้น ตรงนี้ก็ high สูงขึ้น จังหวะแบบนี้เราสามารถตีแบบนี้ได้นะ ถ้าคุณเห็นลักษณะกราฟที่เป็นขาขึ้น และราคามันเคยเบรกแนวต้านขึ้นไปได้แล้ว อันนี้แหละระวังว่าชุดนี้ ชุดนี้ที่เขาย่อลงมาเนี่ย มันไม่ใช่ false break มันไม่ใช่ทะลุหลอกนะตรงนี้ มันพักตัวนะคะ เป็นชุดพักตัวเพื่อที่จะดันราคาขึ้นต่อ หรือทำ new high เพื่อสร้าง up trend ชุดใหม่นั่นเอง จังหวะการเข้าขวานเปิด order buy ตรงนี้ไปสองออเดอร์นะคะ แล้วก็ออเดอร์แรกเนี่ยปิดในแท่งอีกออเดอร์หนึ่งบวกเวลาไปสองนาทีนะคะ ก็ปิดจบตรงนี้นะก็ win มาได้นั่นเองค่ะ มาดูภาพที่สาม ตรงนี้ยังเป็นตัวอย่างการ buy อยู่ สังเกตว่า เส้นนี้เป็นเส้น up trend นะ แล้วก็ราคาขึ้นมาละ มีการทำแนวต้านนะคะ ตรงนี้คือแนวต้านนะ ต้าน แล้วก็ขวาน mark โซนไส้เนื้อเป็นโซนสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ราคามันจะเบรกมันก็ไม่เบรกมันมีการ sideway พักตัวอยู่แบบนี้ วิธีการก็คือ คุณสามารถตีโซนนี้เป็นโซนแนวต้านอีกหนึ่งเส้นก็ได้ หรือโซนไส้ที่เขาแหย่ลงมาด้านล่างเป็นโซนแนวรับก็ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้จะได้เป็นกรอบพักตัว ถามว่าภาพรวมเป็นขาขึ้น โซนนี้เป็นโซนต้านเก่าใช่ไหมปัจจุบันมีโอกาสเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่ตรงนี้ก็เหมาะแก่การ buy มากกว่านั่นเองนะ เพราะว่าภาพรวมยังเป็นเทรนขาขึ้น มาดูตัวอย่างการ sell กันบ้างค่ะ ตรงนี้เป็นโซนแนวรับทั้งหมดเลยนะครูหวานจะ mark โซนแบบชิดเนื้อแล้วก็ปลายไส้เทียนนะ ในอดีตตรงนี้ก็มีแรงซื้ออยู่ สังเกตราคาขึ้นมา ดีดขึ้นไป ตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันขึ้นไปแรงๆแบบนี้เลยนะ เมื่อราคาลงมาตรงนี้หลุดอ่าเบรกลงไปได้ มีการนี่ทิ้งไส้ทิ้งไส้หลอกเราว่าเหมือนจะไม่ผ่านแนวนะ ถ้าเรา sell ตรงนี้คุณโดนไปหนึ่งนะคะ ราคากลับขึ้นไปอีก โอ้ จังหวะนี้มีการทิ้งไส้ confirm ว่าไปต่อคุณเปิดออเดอร์ buy เลย อันนี้คุณก็โดนไปอีกหนึ่งอ่า แสดงว่าคุณโดนหลอกไปสองรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ราคาเขามาติดโซนที่เป็นแนวต้านนะ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะ ต้านเก่า แล้วก็เป็นโซนแนวรับในอดีตนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็มีการพักตัวนะคะ อ่า ตรงนี้ราคากลับขึ้นมา ตรงนี้มีการทิ้งไส้ บ่งบอกว่ามีแรงขายเข้านะ ตรงนี้ก็มีแรงขายเข้าอย่างชัดเจน จังหวะที่ราคาย่อกลับขึ้นไปเนี่ยครูหวานก็เข้าออเดอร์นะ ตรงนี้ไปสองออเดอร์ แล้วก็มีแรงขายทุบลงมานั่นเอง อันนี้คือจังหวะชุดการลงพักลงต่อพักลงต่อ แล้วก็พักเพื่อที่จะปรับตัวลงต่อนั่นเองตัวอย่างสุดท้ายท้ายสุดราคาตรงนี้สังเกตว่าราคามีการทำ high ทำ low ที่ต่ำลงแล้วอ่าตรงนี้สังเกต high ตรงนี้ high ตรงนี้ก็ต่ำลง low ก็ต่ำลง อันนี้ให้ระวังถ้าเขาไปเจอโซนที่เป็นแนวรับ ตรงนี้เป็นแนวรับขวานตีชิดเนื้อแล้วก็ปลายไส้เทียนนะคะตรงชุดนี้มีแรงซื้อดันขึ้นไปใช่ไหมตรงนี้สังเกตยังไงว่าเขาลงต่อได้ ตรงนี้นะคะ แรงซื้อดัน มีแรงขายกด แต่แรงซื้อปิดเหนือแนวได้นะ ตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับลงมา แท่งแดงก็ยืนแนวได้ ถ้าเขาจะขึ้นแท่งถัดไปก็ต้องมีแรงซื้อดันขึ้นไปให้เห็น อันนี้เราถึงจะมองหน้า buy ได้ แต่กรณีนี้ก็คือว่า แท่ง doji แท่งนี้ยื่นปิดเหนือแนวได้ก็จริง แต่ว่าแท่งถัดไปเนี่ยมีแรงขายทุบลงมาเลย สังเกตนะคะ มันจะมีช่องว่างตรงนี้อยู่ มันก็คือ gap กระโดดนั่นเองนะ ช่วยดันราคาลงไปได้นี่ครูหวานก็เปิดออเดอร์ sell เลยนะคะ ดังนั้นชุดนี้เป็นชุดพักตัวนะ ย่อพักตัวเพื่อที่จะปรับตัวลงต่อนั่นเอง ก่อนหน้าเป็นยังไง high low ต่ำลงละ ตรงนี้ก็พักตัวลงต่อแบบนี้นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่มีบัญชีเทรดแล้วอยากลองเทรดเนี่ยสามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมาเรียนรู้กับครูหวานก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดคอร์สเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ หรือว่า Facebook ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยครูหวานก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย